หนึ่งเรื่องนะคะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของประเทศอิสราเอลนะคะก็เตรียมที่จะมีการขึ้นแถลงต่อรัฐสภาของสหรัฐด้วยนะคะแน่นอนว่าต้องการที่จะได้รับเสียงสนับสนุนจากบรรดานักการเมืองของสหรัฐแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานเรื่องของผู้คนที่ออกมาประท้วงตัวของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูทำให้สหรัฐต้องมีการระดมตำรวจประจำรัฐสภาเนี่ยเข้าไปประจำการกันเต็มสภาเลยค่ะ เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลมีกำหนดที่จะขึ้นพูดต่อสภาคองเกรสของสหรัฐในวันนี้นะคะซึ่งจะเป็นการพูดต่อสภาคองเกรสของเขาเป็นครั้งที่สองในรอบ เก้า ปีเขาบอกว่าจะพูดเกี่ยวกับความจริงที่เกิดขึ้นในสงครามในฉนวนกาซาจากมุมมองของอิสราเอลบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนที่ต่อต้านอิสราเอลและมองว่าอิสราเอลเป็นฝ่ายรุกรานฉนวนกาซาซึ่งก็มีผู้ประท้วงหลายพันคนเตือนว่าจะออกมารวมตัวกันประท้วงการเดินทางมาเยือนกรุงวอชิงตันดีซีของเนทันยาฮูเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนที่นี่ไม่ต้อนรับเขา โดยผู้ประท้วงบางคนที่เป็นผู้อพยพมาจากฉนวนกาซาบอกว่าพวกเขาต้องสูญเสียญาติพี่น้องที่ยังอยู่ในกาซาไปหลายสิบคนที่เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลและผู้ประท้วงบางคนเดินทางมาไกลจากแคลิฟอร์เนียเพื่อประท้วงการทำสงครามในกาซาที่พวกเขามองว่ามันคือการเข่นฆ่าประชาชนเพราะตอนนี้ผู้เสียชีวิตรวมกันมากกว่า สามหมื่นเก้าพัน คนแล้ว เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ในสหรัฐเคยออกมารวมตัวกันประท้วงอิสราเอลและครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นมีคนออกมาประท้วงในกรุงวอชิงตันดีซีมากถึง สี่แสน คน ไม่ใช่แค่ชาวปาเลสไตน์เท่านั้นนะคะที่ออกมาประท้วงเนทันยาฮูแต่ชาวอิสราเอลในสหรัฐก็รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้เนทันยาฮูเร่งทำข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสและช่วยเหลือตัวประกันที่ยังถูกจับอยู่ให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เนทันยาฮูซึ่งยืนยันมาโดยตลอดนะคะว่าการโจมตีของอิสราเอลนั้นมีเหตุผลรองรับและพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็มีกำหนดการที่จะเข้าพบกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐและคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาวรวมไปถึงมีกำหนดจะเข้าพบกับโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันซึ่งสหรัฐเป็นพันธมิตรที่ดีกับอิสราเอลแม้ว่ารัฐบาลไบเดนพยายามผลักดันให้อิสราเอลยุติสงครามในฉนวนกาซาแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนักโดยทางอิสราเอลก็ยังคงยืนยันนะคะที่จะทำสงครามในฉนวนกาซาต่อเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ